เข้าอ่ะเออพอดังเข้าด้านหลังผมสิ
ตายไปตรงที่บ้านหลังแล้ว ไม่เคยเห็นที่สุดอันนี้เลย เอาละตั้งต้นแล้ว
ครับรีบถ่ายครับรีบถ่ายนะแม่รีบถ่ายรีบออก แม่รีบถ่ายครับ ถ้าแม่ดึงก่อนซื้อจะนาน แนะนำถือกล้องเซลฟี่ถ่ายเองเลยจบจริงๆครับ โอเคครับขอบคุณครับ เดินต่อ อย่าบังหน้าผม
เก่ง
เดี๋ยวมาเข้าอะไร เข้าเข้าหน้าผมนี่ถ่ายผมอย่างเดียวเลยนะเข้าอะไรของผม อ่าคุณแม่ปล่อยปล่อยน้องก่อนปล่อยน้องก่อนอย่าดึงมือ อ๋อเนาะอ่าใครถ่ายแล้วออกก่อนครับอ่า เดินเดินถอยเรื่อยๆเดินถอยเรื่อยๆอย่าอย่าสวนอย่างนี้อย่าสวนอย่างนี้ถอยเรื่อยๆ
ไป
เนาะ
กลับนะเดี๋ยวนะไปรอ
ถอยเรื่อยๆถอยเรื่อยๆถอยเรื่อยๆ
รอพี่รถดีกว่ารอพี่รถดีกว่า เดียว ถ่ายแล้วก็ออกไป
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ได้
อ่าถ่ายแล้วเดินออกนะครับ
ได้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 
อ่าถ่ายแล้วเดินออกถ่ายแล้วเดินออกนะครับไม่ต้องดันไม่ต้องดันคุณแม่
ครับ
ผมมาอยู่ข้างน้อง ถ่ายให้เลยนะครับ
ไม่ได้นะ
โอ้ยากเลย ถ่ายยังไงคนเดียวอย่างเงี้ยเอาก่อน
เป็นแล้ว
เดี๋ยวนี้มาเนี่ย
เซลฟี่กดรัวๆเดี๋ยวค่อยไปเลือก
เดี๋ยวไป
ขอทางเดินขอทางเดินคุณแม่ หนึ่งแป๊บนึง
อ๋อดี
อ่า
แล้ว
น้องน้องไปรถ
รอด้านหน้าใส่ที่
เดี๋ยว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 ตรงนี้ผมขอหน่อยไม่งั้นไม่ได้เดิน รัวๆเลย เดินมาหันรอเลย หันรอแล้วถ่ายเลย
ยก เชื่อไปคนละเปิดได้ไปได้สุดที่
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับขวางผมแล้วผมเดินไง จ้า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 
ด้านการบัณฑิต
แม่ฝั่งนี้เชื่อผม
โยม
เดินไปทางหน้าแล้วกลับมา
โยม โยมมาต้องอยู่ตรงนั้น
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ ญาตินะครับ ฝั่งนี้จะเป็นหน้า เสีย
ให้เราถ่ายบรรยากาศ
แม่บอกเขาจะนั่งอยู่แล้ว
เดินได้นะครับอย่าล้วงกระเป๋าตังค์ผมนะ แม่เดินตามไปก่อนอย่าเพิ่งเดิน
ตามเดิน
หันเลยหันถ่ายเลย
เนี่ย
นี่หันเลยรอ
ไหวเนี้ยเดินไปด้านหน้าเอาศพกลับมา
กล้องจะฟาดหน้า หันหันแล้วเซลฟี่เลยแล้วเออ เดินหน่อยเดินหน่อย นะโทษนะ พี่พี่ขอออกประตูก่อน
ได้แล้วได้แล้ว
ไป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 
เอาออกประตูก่อนขอออกประตูก่อนขอออกประตูก่อน อย่าบังผมอย่าบังผม ใครปิดประตูตีเลยนะ
ขอออกก่อนได้ไหมอ่ะ ขอออกก่อนได้ไหม
ใครอย่างเท้า
โทษนะจ๊ะ
นะครับเราเปิดตรงประตูออก
อันหนึ่งนะอันหนึ่งนะอย่าดันอย่าดันตรงประตูเจ็บเจ็บเจ็บ
อย่าดันอย่าดันอย่าดันนะครับ
พี่นีคอยข้างนอกนะ